ทางคุณพี่เนี่ยนะครับก็ได้รับความหดืดร้อนนะครับกับจากบุคคลที่อาจจะถือว่าเป็นบุคคลในในละแวกในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะครับรู้จักนะครับแต่จะมีพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อต่อ,อ,อชาวบ้านด้วยกันเองที่อยู่ในนี้นะครับมีพฤติกรรมก็อาจจะชอบลักเล็กขโมยน้อยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยปกติเข้ามามันทีมาทําลายทําให้ทรัพย์สินของเขาเสียหายบ้างน,นะครับเป็นมีพฤติกรรมแบบนี้มามานานแล้วนะครับทางทางตำรวจเราเมื่อทราบเรื่องนะครับว่า คุณยายเนี่ยนะครับคบุณพี่ทึ่งอยู่เป็นสองคนเนี่ยมีมปเป็นโรคคันเดือดร้อนนะครับเราเราก็ทางทางจเจ้าหน้าที่ตรวจทุกเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็รีบติดตามตัวนะครับเรารู้ตัวรู้ว่าเป็นใครก็มีการดําเนินการนะครับเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็นําตัวมานะครับก็สอบสวนแล้วมันต้องมีความผิดนะเกี่ยวกับเรื่องข้อหาของการบุกลุกในเคีสถานนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับซึ่งเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ด้วยนะครับก็เราดําเนินการปลไยแจ้งข้อหาทางผู้ต้องหาเองก็ให้การรับสารภาพนะครับซึ่งวันนี้นํำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระแก้วเป็นบุคคลอันตรายหรือมีภัยทุกขามนะครับชาวบ้านเราจะดูแลนะครับขอให้ให้ทางประชาชนอุ่นใจได้นะครับโดยเฉพาะพี่นะครับคุณยายก็ มีอะไรก็สามารถโทรหาผมได้ตลอดเวลาคนบุคคลแบบนี้เป็นภัยต่อผู้หญิงทจาไมมาจับทั้ทีฉันก็เครียดมากเลยสามปีแล้คะต้องขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคนทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะดีใจเนาะดีใจมากค่ะเมื่อคืนรู้ว่าคนร้ายถูกจับแล้วเป็นไงบ้างครับนอนดีใจนอนหลับนอนหลับสบายเลยเด้อ